ครับจังหวัดร้อยเอ็ดก็ต้องขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ประชาชนนะครับผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะครับหรือว่า กลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังนะครับโรคเรื้อรัง บ่ว่าสิเป็น โรค ทางเดินหายใจรุนแรงนะครับ นะครับเช่น โรค เขาเรียกว่าปอดอุดกั้นรุนแรงนะครับหรือว่าโรคหัวใจโรคหลอดเลือดโรคไตเรื้อรังนะครับโรคหลอดเลือดสมองโรคมะเร็งนะครับโรคเบาหวานหรือว่าพี่น้องบางคนเป็นโรคอ้วน ครับคำว่าโรคอ้วนก็คือต้องหนักมากกว่า หนักหลายกว่าร้อยกิโลนะครับหนักหลายกว่าร้อยกิโลหรือว่าถ้าไปวัด ค่ามวลกายหรือว่าเขาเอ่นว่า บี เอ็ม ไอ เนี่ยต้องมากกว่า สามสิบห้านะครับนะครับเพราะนั้น ถ้าพี่น้องเป็นคนในกลุ่มนี้นะครับก็เชิญชวนนะครับพี่น้องได้ลงทะเบียน ในการฉีดวัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า นะครับโดย พี่น้องอาจจะ ไป ปรึกษานะครับไปพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อยู่โรงพยาบาลที่พี่น้องได้ทำการรักษาหรือไป ที่รพสตใกล้บ้านนะครับนะครับหรือว่าโรงพยาบาล ทุกแห่งนะครับ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านก็ จะได้รับคำแนะนำนะครับหรือบางท่านนะครับเข้าถึง มีโทรศัพท์มือถือที่สามารถ เข้าไลน์ได้นะครับก็สามารถเข้าไลน์หมอพร้อมได้นะครับ ซึ่งก็จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับในวันที่หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะเริ่มฉีดให้พี่น้องนะครับ ในกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่ม ผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดกลุ่มเนี่ย วันที่เจ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีนะครับก็จะเปิดให้ลงทะเบียน สำหรับการรับการฉีดวัคซีนในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพราะนั้น ก็ ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะครับ ให้เชิญชวนนะครับมาฉีดวัคซีนนะครับเพื่อเฮาสิได้ ทั้งการป้องกันโรคนะครับหรือว่าเมื่อท่านติดเชื้อแล้วจะได้บ่เป็นมีอาการรุนแรงนะครับนะประโยชน์ของวัคซีนก็จะช่วยให้ท่านเนี่ย เมื่อติดเชื้อก็ จะไม่เจ็บป่วยรุนแรงนะครับสิบ่เจ็บป่วยรุนแรงหรือว่า บางท่านก็อาจจะ บ่ติดเชื้อเลยเมื่อฉีดวัคซีนนะครับก็ขึ้นกับภูมิต้านทานของแต่ละคนนำนะครับเพราะนั้นวัคซีนมีประโยชน์ก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องนะครับได้ลงทะเบียนนะครับในการเพื่อขอรับวัคซีนนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับ สวมใส่หน้ากากนะครับอนามัยหรือหน้ากากผ้าก็ได้เวลาออกไปในพื้นที่ชุมชนนะครับแล้วก็ให้เคร่งครัดในมาตรการไม่ว่าจะเป็นการรักษาระยะห่างนะครับการล้างมืออยู่บ่อยๆนะครับการวัดอุณหภูมิเมื่อไปสถานที่ต่างๆไปตลาดหรือว่าไปสถานที่ราชการก็ต้องมีการวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสถานที่นะครับรวมทั้ง ถ้าสงสัย ว่าเจ้าของไปสัมผัสผู้ป่วยก็ต้องมีการตรวจนะครับคัดกรองนะครับปรึกษาแพทย์หมอพยาบาลที่อยู่ใกล้ท่านนะครับในการเข้ารับการตรวจนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้นะครับให้อยู่ห่างกันไว้ให้ใส่แมสกันนะครับแล้วก็หมั่นล้างมือดูๆนะครับ ถือหลักในการรักษาสะอาดนะครับแล้วก็อย่าไปในที่แออัดนะครับขอบคุณครับ